สวัสดีครับ เปิดต้นเดือนมานะครับ มีรถตู้หน้ายาวเข้าใหม่นะครับ เป็นรถตู้หน่วยงานเลยนะครับ หน้าไม่ซ้ำสีสวยๆและบอกเลยว่าล็อตนี้นะครับ สภาพใหม่นะครับ ด้านใน built-in มาใหม่ครบๆเลยนะครับ เป็น VIP หลังคาสวยๆนะครับ ดีไซน์มาใหม่รถสวยมากนะครับ และเป็นปี ยี่สิบ ด้วยนะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้หมดเลยนะครับ เกียร์ออโต้ ห้า คันนะครับ จองก่อนได้ก่อนรถมาเลือกก่อนได้เลยนะครับ รถสวยๆเป้คัดมาให้แล้วนะครับ วันนี้เป็นตัวรถตู้นะครับจากหน่วยงานนะครับ สีขาวมี สาม คัน สีบรอนซ์สองคันนะครับ rate ผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ สองหมื่น กว่าบาทนะ สนใจนะครับ โทรหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ มาเดี๋ยวนี้มาไล่ดูกันทีละคันเลยนะครับ สภาพแต่ละคันเป็นยังไงนะครับ สวยคุ้มนะครับ บอกเลยว่าสวยคุ้มแน่นอนนะครับ มาเริ่มคันแรกครับ คันนี้นะครับ ทะเบียน เก้าหกเก้าสี่ นะครับ แม็กล้อจะเป็นล้อกระทะนะสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ฝาครอบอลลอยให้นะครับ อ่าด้านในนะครับ เบาะได้เป็นเบาะหนังเปลี่ยนมาใหม่แล้วเรียบร้อยเลยนะครับ ของเดิมเป็นเบาะผ้า อันนี้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะครับ มีจอ Android ให้พร้อมนะครับ จอ Android มีให้พร้อมนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็ built-in นะครับ ติดจอมาให้นะครับ นี่ติดแสงสีเสียงมาให้ครบแบบนี้นะครับ ครบเครื่องนะครับ บอกเลยว่าครบเครื่อง อ่า สภาพสวยมากนะครับ เป็นเบาะหนังสามแถวนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ นี่รวมนี้เป็น สิบเอ็ด นะครับ สวยนะครับ สภาพดีนะครับ จอมีให้ครบติดเรียบร้อยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ของเดิมไม่มีแล้ว ถ้าป้ายแดงมาไม่มีอะไรให้มาทุกอย่างเลยนะครับ จอยังไม่มีให้นะครับ เอฟ เอ็ม ก็ยังไม่มีให้เลยนะครับ แบบนี้ซื้อไปคุ้มๆ รถเดิมทุกคันครับ รถเดิมโครงสร้างเดิมด้วยเลยครับ นี่ เดิมแน่นอนนะครับ รถเดิมสภาพสวยไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำนะครับ กระจกปรับไฟฟ้ากล้องหน้ามีพร้อมเลยแบบนี้นะครับ ทั้ง ห้า คันนี้ราคาเท่ากันหมดเลยนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สนใจนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้โทรหาเป้ได้เลยนะครับ รถอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพนะครับ ตรงสี่แยกมีนบุรีนะครับ มาดูรถได้นะครับ ลองเที่ยวได้ลองขับได้นะ คันนู้นจะเป็นมีแม็กนะ จะสวยกว่าในเรื่องของแม็กนะครับ มา ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ด้านท้ายเนี่ยก็ท้ายเดิมนะครับ ท้ายเดิมมีกล้องถอยให้พร้อมนะครับ มีกล้องถอยให้พร้อมนะครับ นี่เห็นไหมกล้องมีติดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยเลยนะครับอ่าเดี๋ยวขอเปิดดูด้านหลังหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปิดเขาเปิดเช็คหน่อยนะครับ โอ้ไม่ได้เปิดไม่ได้อย่าโดนอย่าโดนนะครับอย่าโดนรถ อ่ะเดิมนะครับไฟตรงไฟท้ายเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่ไฟท้ายเดิมนะครับ สภาพสวยสันคมด้านข้างสภาพชัดเจนครับ ถ้าสนใจแบบนี้โทรหาไปได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ สนใจรถตู้มือสองโทรหาเป้เลยนะครับ มากันต่อคันที่สองครับ คันนี้สีขาวสภาพเดิมครับ นี่ทะเบียน แปดสี่เจ็ดเจ็ด นะครับ มีกล้องถอยกล้องหลังให้พร้อมนะครับ ราคาเท่ากันหมดนะไม่ต้องถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับราคาเท่ากันหมดนะครับคันนี้มีพรม สาม ดี ติดมาให้ด้วยนะครับ ลำโพงเนี่ยดูครับ built-in มาแล้วเรียบร้อยนะครับเครื่องสูงเสียงมีให้ครบ VIP งามๆนะครับ สภาพสวยเลยนะครับสภาพสวยเลยนะครับ อ่ะใครสนใจรถตู้โทรหาไปได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับมาตะเข็บโครงสร้างทุกอย่างนะครับเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมนะ อ่ะไปแล้วหนึ่งคันนะครับเผาไปแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ ก็ถ่ายไม่ทันแล้วนะครับคันนั้นเป็นสีบอลนะครับเอาไปแล้วนะ อันนี้สีบอล นะครับ ก็ ถ้าใครอยากได้รถตู้ก็บอกกันได้ มาต่อคันคันที่สองครับนี่ด้านหน้านะครับทะเบียนสวยๆแบบนี้แปดสี่เจ็ดเจ็ดนะครับสีขาวนะสีขาวเกียร์ออโต้ปียี่สิบครับคันนี้แม็กนะจะเป็นลายใหม่นะครับสวยนะบอกเลยว่าดีไซน์มาสวยมากนะครับ แม็กแท้เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะครับเจ้าของเดิมป้ายแดงจะเป็นแบบนี้นะครับไม่ได้ให้อะไรมาเลยนะครับนี่ อันนี้ก็คือเขาไปเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับสวยมากนะครับ แม็กแท้ยางใหม่นะครับยางใหม่นะยางปียี่สิบสามนะครับนี่ยางปียี่สิบสามใช้ได้ยาวๆนะครับยังไม่ล้างนะคราบขี้ดินขี้ฝุ่นขี้โคลนยังอยู่นะครับ สภาพรถสวยแล้วสวยใสไร้ตำหนิเลยนะครับ กุญแจมีให้นะครับกุญแจมีให้นะ อ่าเดี๋ยวไปเอากุญแจไปด้วยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทดูนะครับรถสภาพคือเข้ามาก็ปกติใช้งานได้อยู่แล้วนะครับเดิมๆเลยนะครับ ด้านในเปิดให้ดูนะครับ คอนโซลสวยสภาพเดิมครับคันนี้ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับกล้องหน้ามีพร้อมนะครับ จอมีครบ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวสตาร์ทหน่อย นะครับเดี๋ยวขอ test กล้องหน่อยว่ามีกล้องหลังหรือเปล่า นะครับ มีกล้องถอยไหมนะครับ แต่ว่าถ้า VIP อ่ะมีแน่นอนนะครับนี่ ปึ๊บเปิดเห็นไหมครับเปิดเปิดไฟอ่าเป็นไง สวยงามนะครับสวยเลยปิดปิดทั้งหมดนะครับ อ่า สภาพสวยนะครับ อ่าจอติดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยดูด้านหน้าครับเดี๋ยวไปเข้าเกียร์ถอยดูสิ นี่ครับอ่ากล้องถอยมีครบนะครับสบายใจได้เลยเรื่องถอยหายห่วงได้นะครับ ก็แถมให้คุ้มๆไปนะครับ ใครได้รถตู้ไปจากเป้นะบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ คัดมาให้แล้วแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมจอมีครบ สภาพสวยงามนะครับนี่สภาพสวยงามเลยนะครับ รถตู้ครับโทรหาเป้ได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ built-in ด้านในมาใหม่นะครับ ห้องเครื่องอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่า อันนี้ไมล์หนึ่งแสนนะ ไมล์หนึ่งแสนโลนะครับ ไมล์หนึ่งแสน อ่ามาดูกันต่อนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ ทุกคันราคาเท่ากันหมดนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสน ห้าหมื่นบาทนะครับ สีขาวนี้ทะเบียน แปดเก้าสี่สาม นะครับ นี่รอนะช่างกำลัง คิว ซี อยู่นะครับ ก็ฝ่ายตรวจสอบกำลัง คิว ซี อยู่เลยนะครับ สวยทุกคันเลยนะครับ รถไม่มีรถที่ไปคัดมาก็คือรถที่มีการเรียกว่าตรวจสภาพมาแล้วนะครับ คัดมาแล้วเป็นเกรด A เท่านั้นนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ ทุกคันด้านในมีจอให้ให้ครบแบบนี้นะครับ มีจอให้ครบเห็นไหมครับ เกียร์ออโต้ทุกคันนะครับ เกียร์ manual เป้มีอยู่คันหนึ่งนะ เกียร์ manual ราคามันอยู่เท่าไหร่นะหนึ่งล้าน เอ้ยไม่ใช่ราคาเก้าแสนห้าหมื่นเก้านะครับอ่ะคันนี้เป็นเบาะสีเบจนะครับ ไม่ได้ built-in หลังคามานะ หลังคาเพดานไม่ได้ built-in นะครับ ไม่ได้อันนี้แต่ว่าติดลำโพงมาใหม่เฉยอ่าแล้วก็ติดจอมา แค่นี้นะครับ ที่ห่างกันนะ จะเป็นสีเบจนะครับนี่สีเบจนะ ก็รถเดิมสภาพเดิมทุกคัน นะครับ อยากจะดูเลขไมล์คันนี้หน่อยเท่าไหร่นะครับ เลขไมล์อย่ามาดูกันหน่อยนะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับ อ่ามาหนึ่งแสนห้าหมื่นมีจอมีกล้องหน้าให้ครบนะครับ ก็สภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับ ไปดูหน่อยว่ามีกล้องหลังหรือเปล่านะครับ ว่ามีกล้องหลังไหมนะครับ อ่ะกล้องหลังกล้องถอยมีให้ครบนะครับ กล้องหลังกล้องถอยมีให้ครบนะครับ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างให้นะครับ ว่าเดิมไหม สภาพโดนเรือหรือเปล่านะครับ ตะเข็บต่างๆตะเข็บเดิมนะ ตะเข็บเดิม นะครับนี่ตะเข็บเดิมนะครับ ตะเข็บโครงสร้างทุกอย่างเดิมเลยนะครับนี่เดิมนะเป็นลงเป็นอาร์คเดิมๆนะครับ สวยงามนะครับ ผมบอกนะอันนี้เป้บิวมาแล้วด้านในนะครับสวยมากอันนี้เดิมนะครับอ่าโอเคปิด ไปดูอีกคันครับไปดูอีกคันหนึ่ง นะครับ คันนี้ รู้สึกยังไม่ถ่ายนะครับ อ่า อันนี้เป็นสีบอล นะครับ ได้เป็นสีบอลปียี่สิบเหมือนกันทะเบียนแปดห้าสี่เจ็ดนะครับ ทะเบียนแปดห้าสี่เจ็ดตัวนี้จะไม่ได้เป็นแม็กเดิมนะครับแม็กเดิมยางเปลี่ยนมาใหม่นะครับแม็กเดิมยางเปลี่ยนใหม่กระจกไฟฟ้านะครับด้านในเบาะเนี่ยก็มีบิวมาแล้วเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเบาะแล้วเรียบร้อยนะครับเบาะหนังนะครับได้เป็นเบาะหนัง เดี๋ยวมาดูด้านในกันนิดนึงนะครับด้านในนะครับถ้าจะไม่ผิดคันนี้นะครับ เรียกว่าปรับเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะครับรถล็อกอีก รถล็อกนะครับ มากันต่อสำหรับคันสุดท้ายครับ คันนี้ได้สีขาวนะครับ เปลี่ยนแม็กเรียบร้อย ด้านใน built-in มาครบเลยนะครับ เลขไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ส่วนคันนี้ด้านในนะครับ มีด้านด้านเพดานเนี่ยจะแต่ง V มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เพดาน V นะครับ VIP นะ จอติดตั้งมาครบ เครื่องเสียงมีครบนะครับลำโพงหน้า สอง หลัง สอง ครบครบเลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้นะครับ จอมีให้กล้องถอยมีครบพร้อมแบบนี้นะครับ กิฟใหม่นะครับ พื้นเดิมนะครับ แต่เบาะเปลี่ยนใหม่แล้วเรียบร้อยแบบนี้ รถโครงสร้างเดิมทุกคันนะครับเป็นอาร์สปอตดูได้เลยนี่ครับ เดิมๆนะครับ สวยงามนะครับอ่ะคันนี้เดี๋ยวมาดูกันเลขไมล์เท่าไหร่นะครับคันนี้แม็กเปลี่ยนใหม่ยางใหม่นะครับ ปี ยี่สิบ เหมือนกันนะครับทะเบียน หกสองสี่เจ็ด รถยังไม่ล้างนะ สภาพนี้นะครับ ห้องถ่ายไม่ได้นะครับ จอ Android กล้องถอยและกล้องหน้าครบนะครับอ่ะเลขไมล์นะครับ มาดูกันว่าเท่าไหร่นะครับบิดกุญแจปึ๊บ หนึ่งแสนหกพันโลคันนี้ไมล์น้อยสุดนะครับหนึ่งแสนหกพันโลนะครับไมล์ใกล้ๆกันนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้โทรหาเป้เลยนะครับรถตู้มือสองสวยๆโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับผ่อนโค้งข้างๆรถสวยสภาพชัดเจนแบบนี้นะครับใครสนใจรถตู้มือสองโทรหาเป้ได้นะครับ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพนะครับ เป้เพชรยนต์นะครับ วันนี้ฝากกันด้วยนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแล้วทักหาโทรหาเป้ได้เลยนะครับเบอร์ด้านล่างขวามือนี้นะครับผม สวัสดีครับ